กเกษตรสอนตายฟ้าทั่วดินชาวตระลงเนื้อนามทุกงานฉลาดทำฉลาดคิดให้รอบดานจะมันคงมั่งคังยังยืนใช้ปัญญาเป็นอาวุธเป็นจอบเสียงเป็นเข้มทิศไปยังทิศตะวันตื่นจะมันคงจะ ออว่าอลูกส่วนอย่างทำอย่างพ่อเพียงเลี้ยงชีวิตที่ขาดให้เลือปลูกด้วยมองก็มีกินเลือเฟือปัญญาเป็นเรือเลกก็เป็นสีทอ